ฮัลโหลสวัสดีครับ www.montyshop.com ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว DVR 8 Channel นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูครับว่าเขามีอะไรให้บ้าง ตัวนี้8 Channel 8 Channel สามารถต่อกล่องได้ต่อกล้องได้ 8 ตัวเลยนะฮะ ดูกันว่าเขามีอะไรให้บ้าง ครับผม ตัวกล้องนี่คือตัวกล้องครับ สามารถต่อได้8 Channel สวยงามมากครับ มีรับประกันให้2 ปีนะฮะตัวนี้ ขอแกะ นี่ครับ ตัวนี้ สามารถกดควบคุมจากทางฝั่งด้านหน้าได้นะฮะ ตรงตูดก็จะมีส่วนของนี่คือส่วนของ ต่อกล้องนะฮะ ต่อได้8ตัว มี อันนี้เป็นส่วนของ V out นะฮะ คือภาพที่ออกมาต่อจอมอนิเตอร์ครับผม อันนี้ส่วนของต่อเสียงนะครับ สามารถต่อเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็นี้เอาไว้ต่อเมาส์กับฮาร์ดดิสก์ภายนอกฮะ ส่วนนี้เอาไว้ต่อกับอะแดปเตอร์นี้เปิดปิดครับผม โอเคแล้วมันจะมีส่วนของอุปกรณ์ที่แถมมาด้วยนะฮะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีส่วนของเมาส์นะครับ เมาส์แล้วก็มีรีโมทให้ ก็จะมีส่วนของ อะแดปเตอร์ครับผม มีน็อตให้นี่ไว้ยึดฮาร์ดดิสก์แล้วก็ อันนี้ฐานของ ไอ้รีโมทนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของปลั๊ก แล้วก็ manual แล้วก็ซีดี อันนี้อาจจะเป็นซีดีสอนการใช้งานนะครับ น่าจะใช่ครับผม ประมาณนี้ครับผมอุปกรณ์ที่ให้มาก็ครบ พร้อมใช้งานครับ ต่อฮาร์ดดิสก์ก็ใช้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ www.montyshop.com ครับ